กราบสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามรับชมนะครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ มาครับผมวันนี้มี เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านนะครับที่ผมลงแวนไป เอ้ยแลนลงไปทีไรนะครับ เห็น เอฟ ซี ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับวันนี้ผมเจออีกคันหนึ่งนะครับ ผมก็เลยอ่ะ หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าใครจะเอาไปปั้นได้ไหมครับคันนี้ นี่ฮะคันนี้ไม่มีทะเบียนนะครับคันนี้นะ นี่ฮะน่าจะได้แต่บอดี้นะครับผมว่านะ นี่ฮะ ไฟท้ายก็ไม่ใช่ของมันแล้วครับตัวนี้ นี่ฮะ พอได้ไหมครับ <laughs> น่าจะได้แต่บอดี้แล้วมั้งครับเนี่ยได้แต่หน้าแล้วก็ นี่ฮะภายในครับ ก็ รุ่นนี้น่าจะมีหลังคาด้วยนะครับรุ่นนี้ นี่ฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีหลังคามานะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เสร็จทัดเท่าไหร่นะครับกับแวนนะครับ กับแลนนะครับ นี่ถังน้ำมันครับ ช่วงล่างนี้น่าจะไม่ใช่ของมันนะครับน่าจะเป็นของโตโยต้านะเนี่ยเปิดดูกันนะครับ เป็นของโตโยต้า มาแปลงใส่นะครับ เนี่ย ของโตโยต้าครับ น่าจะได้แต่โครงนะครับทะเบียนไม่มีนะครับ นะฮะกระจกก็ไม่มีแล้วโอ้โหเปิดทำไมมันเปิดยาวจังเลย นี่ฮะ พวงมาลัยก็เป็นของโตโยต้า สิบสอง อาร์ แล้ว ฮะ ก็ลองดูครับถ้าใครอยากได้ซากนะครับ นี่ฮะ เรือนไม้ก็ยังเดิมอยู่ครับ คันเร่ง เห็น เอฟ ซี นะครับถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับแล้วก็เลยถ่าย ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับว่าจะไปปั้นได้ไหม โอ้ยังใช้งานได้ครับประตูล็อก นี่ฮะ แลนครับ น่าจะเป็นแลนนะครับตัวนี้ แลนด์โรเวอร์ นี่ฮะ ทะเบียนก็เป็นของ ลออด้วย มามาดูภายในเครื่องครับ อ๋อ โตโยต้าครับ สิบสอง อาร์ ตึ๊บ ก็ยังไม่ผุเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ พอไปปั้นได้ไหม แต่ ส่วนมาก เอฟ ซี มีแต่ ถามหาทะเบียนนะครับ เพราะว่ามีซากอยู่แล้วอยากมีอยาก <laughs> หาทะเบียนนะครับ หม้อลมเบรกก็แปลงออกมาแล้วครับนี่ฮะ โตโยต้าครับ หนึ่ง แอล แผ่นเพจยังอยู่ครับ ยิงใหม่มั้งครับเนี่ยเป็นน็อต น่าจะขันออกมาแล้วก็ยิงสกรูใส่แทน ตอนทำสีนะครับ เนี่ย ช่วงล่างโตโยต้าครับ คันนี้ ลองดูครับ ใครใครสนใจนะครับ อยากได้ ไปปั้นนะครับหรือว่าของตัวเองมีอยู่นะครับ ก็ลอง มาดูได้ครับหรือว่า อันนี้ไม่ใช่โลมิเนียมนะครับเป็นเหล็กครับ เป็นเหล็ก เนี่ย ชอบเล่นคนชอบเล่นเนี่ย กระจกไม่มีละ ปกติมันจะมีหลังคานะ รถพวกนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ดูรูปพอดี มีลูกค้าส่งให้มาดูนะครับ เนี่ย น่าจะเป็นรุ่นตัวนี้มั้งครับ ก็ลองดูครับ เผื่อใครสนใจก็เลยถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ คันนี้ เสียดายครับ ไม่มีทะเบียนครับ คันที่ผมเอาไปประมูลที่โรงไม้นะครับ โอ้คันนั้นขนาดสภาพนั้นคนยัง ต้องการเยอะเลยนะฮะ แต่ตัวนั้นมันเป็นฝาฝากระโปรงเป็นโลมิเนียมนะฮะ แต่ตัวนี้มันเป็น เหล็กหรือเป็นโลมิเนียมเนี่ยฝากระโปรง เป็นเหล็กนะครับ นี่ผมก็ไม่สันทัดนะครับว่ามันเป็น แลนรุ่นไหนนะฮะหรือว่าเป็นชิปนะครับ แต่ตัวบอดี้มันใหญ่อยู่นะครับนะฮะ อ่ะ ก็ลองดูครับ นี่ฮะ กระบะสเตนเลสก็มีเลย นี่ฮะมีแต่ซากรถครับ โอ้หัวนิสสัน โอ้ มิกปูนก็มีครับนะครับ แมคโครก็มี แมคโครน่าจะใช้งานอยู่มั้งนี่ นะฮะ โอ้กระบะสเตนเลสครับแท้ทั้งคันครับ แท้ทั้งคันเอาไว้บรรทุกพวกปลาร้าพวก ของเค็มๆหน่อยพวกนี้ ทำใหม่ๆไม่ใช่น้อยนะครับสเตนเลสแท้นี่ โอ้ยังมีเหล็กเสริมอยู่นะครับสนิมกินเลย เนี่ยปะก็มาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับจิ๊บเอ้ยแลน เนี่ยรถโอ้ไม่ใช่โม่ปูนครับรถอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ย มีวาล์วออกมาด้วยน่าจะเป็นของเหลวแต่ ทำไมมีกระบอกไฮดรอลิกด้วยนะครับตรงนี้ นี่ฮะ อ๋อน่าจะยก ดัมได้นะครับนี่ ยกดัมถังได้เลย ส้วมวะเนี่ย รถดูดส้วมวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับของนอก น่าจะรถดูดส้วมนะครับพวกนี้ นี่ฮะ สามตัน นี่ฮะ ใช่ไหมเนี่ยสายมันทำไมมันสั้นจังเลย พอเทก็ดำเลยโอ้ดีจังเลยนี่ฮะ บอกไฮดรอลิก นี่ฮะ ของนอกเลย <laughs> เคม โอ้ย หัว เอฟ บี ถังของนอกอย่างดี แต่เครื่อง เค เอ็ม ครับนะฮะ นี่เป็น ดี คิว แล้วครับ ฮะเกียร์ร้อยสิบเจ็ด แปลงสายครับ นี่ฮะ ตัวนี้จะเป็นคันนะครับเป็นหัว เค เอ็ม อย่างเงี้ยเขาแปลงสายมาเป็น เอ้ยแปลงเป็นคันมาเป็นสายครับโอ้ย ทำออกมาได้สวยมากครับ ตัวนี้ ช่างถือว่าโอเคครับนี่ครับมีลูกหมากด้วยครับ กักคึกกัก โอ้โอเคเลย ทำยากนะครับผม สายเกียร์แปลงสายเกียร์เนี่ย แล้วก็พื้นที่แคบๆเนี่ยโอ้โหยิ่งทำยากเลย ถ้าจับตรงนี้ไม่ถูกก็ เข้าเกียร์ไม่หมดนะครับ เก่งนะครับแปลงสายเกียร์เนี่ย ต้องแปลงแบบ ไม่เป๊ะอะไปถ้าทำครั้งแรก ต้องมีแก้งาน <laughs> เนี่ย ตรงนี้ผมเคยผมเคยทำอยู่นะสายเกียร์โอ้ทำยากมาก โอ้ย ตื่น หัวนอกแล้วครับตัวนี้ น่าจะซื้อหัว ซื้อหัวเก๋งกับตู้มาของนอกแล้วมาวางใส่ เค เอ็ม ตัวนี้ เนี่ย นะฮะ ไปครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับกับรถแวน รถแลนนะครับรถแลนไม่ใช่รถแวน ฮะใคร อยากได้บอดี้ไหมนะครับน่าจะได้บอดี้นะครับแต่ขายยกคันนะครับห้าหมื่นห้าครับคันนี้ ใครอยากได้ก็ลองเข้ามาดูครับ หรือว่าอยากสอบถามยังไงก็ลองเข้ามาดูครับ คันนี้นะ ไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายนะครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ